สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำข้าวไข่ข้นกุนเชียงกันนะคะ วันนี้เราใช้เป็นผงธัญพืช "นัวร์" แทนนมสด ชงผงธัญพืช "นัวร์" กับน้ำอุ่นและพักทิ้งไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะคั่วกุนเชียงกับแครอท ขั้นตอนนี้เราไม่ใช้น้ำมันนะคะ คั่วให้แครอทกับกุนเชียงสุกเสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ มาเตรียมส่วนผสมของไข่ข้นกันเลยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ออร์แกนิก สอง ฟอง ผสมนมธัญพืช "นัวร์" ห้าสิบ มิลลิลิตร ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำกุนเชียงกับแครอทที่เตรียมไว้มาผสมเข้าด้วยกัน คนให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จแล้วตั้งกระทะ ใส่น้ำมันรำข้าว พอกระทะร้อนได้ที่ ก็นำไข่ข้นที่เตรียมไว้มาเทใส่ คนเล็กน้อยเพื่อให้หน้าดูฟูนุ่มน่าทาน เสร็จแล้วแต่งหน้าด้วยกุนเชียงที่เราเตรียมไว้ พอไข่สุกได้ที่ก็ตักเสิร์ฟใส่จานข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ข้าวไข่ข้นกุนเชียง จากผงธัญพืช "นัวร์" แค่มีผงธัญพืช "นัวร์" ก็อร่อยง่ายๆได้ทุกเมนูเลยค่ะ